เมษายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ท่านผู้ชมอยู่กับครอบครัวเราชาวมิสเตอร์ฮิวมัส วันนี้เราพามาปลูกต้นมะพร้าวนะคะ โดยการรองก้นหลุมแบบที่พี่ทามทำนะคะ เอ่อ ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ลงก้นหลุมใส่ลงไปแล้วปุ๊บก็วางต้นมะพร้าวลงไปนะคะ ที่จริงแล้วเขาวางแนวนอนนะคะพี่ทาม เราเราวางไหนวะต้น เออ ได้ไหม อย่างนั้นเลยเหรอ
ตั้งเถอะ
ได้ปกติเขาก็นอนนะ
มันจะได้
ปกติเขานอนเอาเราจะนอนแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
มันตั้ง
เลยตัดสินใจเลือกนอนอย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้วันนั้นน้องแอมมาปลูกนะคะ แอมขุดหลุมไว้เรียบร้อย อันนี้ฝีมือน้องแอม ก็ เออเราเราเอียงต้นนะคะ แต่จะเอียงยังไงก็ เอียงไปอย่างเงี้ยค่ะ เรานอนแล้วกันนะคะ เรานอนต้นอย่างเงี้ย พี่ทามนอนต้นนะคะ นอนต้น นอนมันไปอย่างเงี้ย จะนอนยังไงเดี๋ยวมันก็ตั้งอยู่ดี ก็แล้วแต่มันนะอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ จะปลูกยังไงก็ได้อะ เพราะว่าของเราเนี่ยน้องแอมปลูกวันนั้นนะคะ เรา เอ่อใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเราลองก้นหลุมอย่างนี้นะคะ ขุดหลุมลองก้นหลุม อันเนี้ยเป็น ลักษณะของเอ่อสวนผสมผสานของเรานะคะ เราก็จะเป็นโมเดลนะคะ แล้วก็เอ่อเราจะมีกลุ่มลูกค้าที่ปลูกมะพร้าวแถวอัมพวาและดำเนินสะดวกนี่เยอะเลยนะคะเนี่ยน้องทำง่ายๆนะคะ อ่าค่ะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าให้ดินมันหนาๆหน่อยไหม เพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนนี่คือแบบ อ๋อเขาได้น้ำอยู่แล้วไง นี่ท่านผู้ชมเราปลูกแบบริมตะฝั่งอย่างนี้นะคะ อันนี้น้ำเรามีตลอดนะ เราก็เนี่ย ง่ายๆ เอาพี่ทามค่ะนี่ต้นนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะ เราลองก้นหลุมประมาณนี้ แล้วเราจะใส่เสริมก็ได้ เดี๋ยวเราจะพยายามมาใส่ ทุกๆสิบห้าวันแล้วกันท่านผู้ชม ถ้าใครมาดูคลิปเราอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูว่าเออในแบบวิธีของเราทำง่ายๆ ก็คือเราลองก้นหลุมเพื่อให้รากเนี่ยมันไปได้เร็วนะคะ ของเรานี่จะกระตุ้นการ ทำให้รากเนี่ยมันมันมันไปหาอาหารได้เร็ว เพราะเราส่งธาตุอาหารด้วยนะคะ ทีนี้ ลักษณะคือหนึ่งเราเป็นตัวปรับปรุงดินหรือปรับโครงสร้างดินแล้วในขณะเดียวกันเราใส่ธาตุอาหารหลักรองและเสริมเข้าไปในลักษณะไหนนาโนของเราเนี่ยภายใต้แบรนด์เราเราเน้นตรงที่ความเร็วนะคะ เอ่อเรามีสูตรหนึ่งก็คือตัวนู้นนะคะ ตัวการ์ตูนที่น้องปอนกำลังใส่นะคะ แล้วเราก็จะมีสูตรสองคือตัวนี้ ตัวนี้เราหนักเรื่องของธาตุอาหารนะคะ ตัวนั้นเราปั้นเม็ดแต่เม็ดจะแบบไม่ไม่ได้แน่นมากนะคะ เม็ดหลวมๆเปอร์เซ็นต์การแตกตัวสูง แต่ถ้าสูตรสองเนี่ยของเราเนี่ยมันจะเป็นธาตุอาหารเราไม่ได้เราไม่ได้ขึ้นปั้นเม็ดนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของการใส่สมมุตินะคะอ่ะสมมติสมมติเอาอ่าสาใส่ ใส่เราก็ใส่เงี้ยค่ะ นี่เป็นธาตุอาหารเนาะเราก็ใส่งี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยก็ปล่อยเขาอย่างนี้ได้เลยไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็จะมีพวกเอ่อ ธาตุอาหารหลักรองและเสริมแล้วเราเทียบ npk เลยนะคะตัวนี้บางคนเนี่ยที่เขาไปใส่ในนาข้าวที่จริงของเราเนี่ยแปลงของเราเนี่ยเป็นเป็นที่พื้นที่ของเราเองเลยนะคะนี่เป็นที่ของบรรพบุรุษเลยอ่ะเป็นนาทีนี้น้ำอ้อยก็เอามาทำแบบลักษณะของเอ่อเป็นสวนผสมผสาน เป็นคงเหมือนเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราก็คือเอ่อที่จริงแล้วมันเป็นโคกหนองนาโมเดลแต่เราผสมผสานไม่ก็ไม่ถึงกับเป็นโคกหนองนาเลยแต่ว่าเราเอาน้ำไว้ก่อนนะคะเพราะว่า เราจะมีอยู่สองบ่อบ่อหนึ่งคือทางนู้นนะคะแล้วก็มาบ่อนี้ น้ำจะไม่เคยแห้งเลยนะคะคือเราขุดเหมือนกับเจอตาน้ำเลยค่ะน้ำก็ผุดตลอดเราก็เลยเลือกที่จะเอาน้ำไว้ก่อนก็ขุดให้มันยาวเลยเราตอนเย็นมาเราก็ว่ายน้ำนะคะน้ำนี่ก็จะใสมากพอดีเมื่อวานนี้ฝนตกไปนะคะ นี้แบรนด์เราเนี่ยมิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยสามารถใส่ลงไปในน้ำได้ด้วยแต่อันนี้คือน้ำเนี่ยเราเก็บอยู่อยู่แล้วนะคะเพราะน้ำเรามีน้ำใต้ดินของเราแล้วก็น้ำจากไกลฟ้าด้วยนะคะที่เขาแบ่งมาให้กับเราใช้เราก็จะมีน้ำอยู่สองทางเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะปลูกมะพร้าวเนี่ยรอบคันสระนะคะเดี๋ยวมาดูกันเด็กปลูกถึงไหนแล้วนะคะนี่ เราก็จะปลูกเนี่ยค่ะแนวนี้นะคะ แนวตั้งแนวนอน พอดีเมื่อวานนี้ ฝนตกไปได้สองวันนะคะก็ดินก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ แล้วแถวเนี้ยปกติเราก็ปลูกนาข้าวแต่ปีนี้เป็นปีที่แบบ เราไปจ้างใครปลูกข้าวก็ไม่มีใครปลูกให้ปลูกยังไงก็ไม่มีใครอยากปลูกแล้วนะคะเพราะว่าต้นทุนมันสูงทีนี้เราก็เลยมาทำภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเรามาดูว่า เราทำแบบไหนเราทำแล้วเราประหยัดต้นทุนในการจัดการสวนแบบไหนหรือในการจัดการแปลงเรามากน้อยแค่ไหนนะอันนี้เราปลูกมะพร้าวรอบพรรษานี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอม เป็นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยค่ะ ทำก็ใส่ไป มันจะได้พยุงช่วยพยุงนั่นคันนะคะพยุงตรง แนวตั้งฉากไม่ให้ดินเนี่ย slope ลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเราเดี๋ยวก็จะหาอะไรมาปลูก ที่จริงก็ปลูกกล้วยนะคะแต่ว่ากล้วยเรายังไม่มีเราก็ มีมะพร้าวก่อนก็มะพร้าวจากที่บ้านมานู่นนะคะนี่เห็นไหม นี่น้องแอมปลูกเมื่อวาน นี่นะคะ ทานยังไงคะ ถึงเวลาเดี๋ยวลากลากเขาเขาก็จะ ลากลงไปเนี่ยลากก็จะไปกินน้ำเองเลยนะ ของเราพอดีว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีที่เก่าอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาเราก็ใช้แมคโครน่ะ เอ่อ ขุดลอกเอาขี้เลนข้างล่างขึ้นมา แล้วก็แล้วก็ปรับ ขึ้นมานะคะ เอาดินขึ้นมาปรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดินพวกนี้จะ เราก็ต้องมาปรุงดินใหม่นะคะ ดินแล้วลักษณะดินก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวถ้าใครมาดูคลิปเราอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ เราทำเกษตรแบบง่ายๆ อย่าไปทำให้สลับซับซ้อน ใส่ของเราแค่ตัวเดียวเนี่ย เราแทบไม่ต้องใส่อะไรแล้ว แต่ถ้าขาดอะไรเราก็ใส่ npk เราจะใส่ปุ๋ยตัวไหนเราก็เสริมเอานะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเราเน้นตรงที่ทำง่ายและเร็ว ของเรานี่ถ้า ลักษณะของการที่ดินดีเร็วอ่ะภายในสามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเรานะคะหนึ่งดินเปลี่ยนกายภาพสอง พืชแตกยอดได้เร็วได้ดี เราการันตีอยู่ที่สามวันนะคะสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันเนี่ยพืชต้องตอบสนอง ไม่ตอบสนองเนี่ยจ่ายเงินสองเท่านะคะคืน เราทำมาเข้าปีที่สิบแล้วนะคะ ภายใต้แบรนด์เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ แล้วก็ เป็นเรื่องของ วิชาการในเรื่องของแลบอะไรเราเข้าแลบหมดทุกตัว เราเน้นตรงที่ทำง่ายๆนะคะ พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็อย่างนี้เลยรดน้ำอย่างเดียว แล้วข้างบนเนี่ยไม่ต้องพ่นอะไรทั้งนั้นนะคะ เราก็จะมี ลูกค้าของเราแถวเขตอัมพวาดำเนินสะดวกนะคะ เป็นลูกค้าที่มะพร้าวเยอะมาก เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องพ่นไม่ต้องใส่อะไรสักอย่างนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ จบ จบแล้วนะคะท่านผู้ชมนู่น น้องปอนเสริมตัวนู้นด้วยนะคะ เอิญน้องปอนเสริมตัวนู้น เราก็ต้องใส่ให้เสมอนะนะข้างนู้นอีกใช่ไหม แอมลดน้ำไปยังชุ่มอยู่เลย ข้อดีนะคะ ของเราก็คือเราอุ้มน้ำได้ถึงยี่สิบห้าเท่ามากกว่าดินธรรมดา เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ไปปุ๊บอะค่ะ เวลาเราลดน้ำปุ๊บดินมันจะอุ้มอุ้มน้ำได้ถึงยี่สิบห้าเท่า แล้วในขณะเดียวกันเราก็เสริมธาตุอาหารเข้าไปด้วยนะ พอเราเสริมธาตุอาหารเข้าไปด้วยล่ะ มันก็จะทำให้ พืชเนี่ยมันได้ธาตุอาหารครบ เดี๋ยวเราขอปรับตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดรถไถมาจะมาเหยียบเอา นี่นะคะ อ่ะพี่ปอนใส่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสูตรสองเรา ส่วนใหญ่หลายคนเขาจะเรียกของเราว่าปุ๋ยหวานนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวเนี่ยเร็วมากนะคะ ก็จะมีแปลงที่อัมพวาเนี่ยเขาบอกว่าทุกยี่สิบวันเนี่ยเขาตัดเนี่ยมะพร้าวเนี่ยใหญ่เป็นสองเท่าเลยนะคะ จากที่ขายมะพร้าวได้ลูกละห้าบาทก็เป็นหกบาท สิบสองบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ที่นี้เราทำลักษณะของการที่เป็นสวนผสมผสานนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นทั้งทุ่งนา แล้วก็จะแบ่งเป็นพืชต่างๆ แล้วเรามีที่ดินน้อยนะคะ พอน้อยปุ๊บเนี่ยเราจะหาพืชที่ มันง่ายนะคะ ง่ายและเร็ว ง่ายปลูกง่ายและเร็ว แล้วก็ให้ผลผลิตที่ สูงสุด แล้วก็ได้ราคาสูงสุด วันนี้สำหรับภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยก็จะทำแบบให้ดูว่าเออเราทำได้ไหม ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วกดกระดิ่งด้วย แล้ว ได้เจอกัน อีก อี พี ต่อๆไปนะคะ ฝากมิสเตอร์ฮิวมัสไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรเราฝากไว้ในลิงก์ด้านล่าง ก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์โทรมาถามได้เลยนะคะ เอาให้เจอน้ำอ้อยนะ บางทีแบบใครเขาบอกว่าเฮ้ยมาดูคลิปเราแล้วเออเป็นฮิวมัสเหมือนกันมาจากแหล่งเดียวกันขอบอกเลยว่าไม่ไม่ใช่นะคะ ของเรานี่คือสูตรไม่เหมือนกันนะ เพราะนั้นเราจะการันตีแบรนด์เราภายใต้แบรนด์เราเนี่ยค่ะสามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน ทุกพืชนะคะ โดยเฉพาะพืชที่ลงดินทุกตัวของเราจะทำพืชแนวหน้าระดับประเทศก็จะเป็น ทุเรียนนะคะ เป็นปาล์มยางพารา แล้วก็อ้อยมันสำปะหลัง แล้วก็ข้าวนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับดินข้าวโพดได้หมดเลย แต่ว่าขอให้แบบเราไม่ทิ้งดินแค่นั้นเอง พอทำดินให้ดีแล้วทุกอย่างจบนะคะ ภายใต้แบรนด์เรา แล้วเราทำเรื่องของออกซิเจนด้วยนะ วันนี้เราจะต้องทำให้ดินของเราเนี่ยค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารต่างๆ ซึ่ง เอ่อมันก็สูญสลายไปกับดินหมดแล้ว แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะเน้นตรงที่เราเราไม่ทิ้งดิน เราทำให้ดินมีธาตุอาหาร มีระบบนิเวศที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ย ดินก็จะคืนทุกอย่างให้เรา แต่ในขณะเดียวกันของเราเนี่ย เราเน้นตรงที่ความเร็วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันรอไม่ได้แล้ว ถึงเวลามาอุ้ย กว่าจะแก้ปัญหาได้พอดีนะคะ รายจ่ายหรือทุกอย่างมันมันตามหลังอะเพราะนั้นเนี่ยที่เนี่ยจะเป็นโมเดลโมเดลให้เกษตรกรนะคะ ว่าปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ให้มันเร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด แล้วก็ประหยัดที่สุด แล้วเราจะทำให้ดูว่าเออมันง่ายยังไงประหยัดยังไง แล้วขายผลผลิตหรือมันเร่งได้ยังไงบ้าง ก็อย่าลืมกดติดตามเราก็แล้วกันนะคะ ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิมัส ของน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีเราฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใน อี พี นี้ สวัสดีค่ะ